มันขับรถรถร้อยห้าสิบโลได้หรอที่แจกฟรีอ่ะ
ไม่ได้
ขับมาเนี่ย
ห้าสิบโลเหรอ
ไม่ได้ดิรถโลอ่ะ
แจกฟรีอ่ะมันขับมา
ไม่มูฟมาก่อนมูฟมูฟมาก่อน
มูฟมา
ช่วยเพื่อนก่อนจบแคปวอต
ป่ะพี่
อี เอ็ม พี ไหมเห็น อี เอ็ม พี ไหมมาจุด อี เอ็ม พี
ร้านเสื้อผ้าเลยร้านเสื้อผ้า
จบเลยโอ้ยเย็ดแม่กูแคส
ตัวซ่อมรถหน่อยยิงตัวซ่อมรถหน่อยยิงตัวซ่อมรถตรงข้างอี
ตัวที่มันซ่อมรถดิ
มันขึ้นยิงกดไปเลยยิงกดไปเลย
รถมันเข้าวงมาดิ
ชนดิชนดิชน
ยิงตัวขึ้นรถดิ
ขอว่าให้หน่อยใครเนี่ยล้อเขียวแล้วใครยิง
ครับปิง
เพื่อนยิงหน่อย
ลงแล้วนะเขาลงแล้วนะเขาเริ่มลงแล้วนะ
เพื่อนแล้วนะ
เขาเริ่มลงแล้วนะถ้าจะลงก็ลงพร้อมกันให้หมดเลย
ปืนไปช่วยเพื่อนหน่อยปืนไปช่วยเพื่อนหน่อย
อย่างเงียบอย่างเงียบใครโดนใครโดนตรงนี้
LK จะลงหรือยังบอก
มันมันอยู่ในวงเยอะ
ลงแล้วเซตหนึ่ง
หรือยัง LK
ไปลงลงลงเซตหนึ่งลง
ลงลง
เลยยกเว้นปืนอ่ะลงลงทุกคนยกเว้นปืนเลยไปทางเดียวกันไปตรงสี่แยก
ลง
โดนอุ้มเพื่อนโดนอุ้ม
แค่ระวังหลังเข้า
ฟังเนินด้วยลงเยอะๆหน่อยดิลงแค่นี้เอาอะไรไป
โคบหน่อยโคบพี่หน่อยโคบพี่หน่อย
น้
น้อย
ไม่ต้อง
ไอสัตว์กูบอกให้โคบทำอะไรกันอ่ะมันไม่ดูหลังเลยเหรอวะ
ไอใจลงไปชุบใจใจใจชุบเลยชุบเลยชุบดีเหม็นเสมอครับพี่แคร์
เล่นตรงไหนกันหนูเพิ่งชุบเพื่อนเสร็จ
มาตรงหน้าบ้านแฮร์รี่ดิเส้นหน้าบ้านแฮร์รี่
ฮารี่ฮารี่
คันสีชมพูดิ
ปืนมันดิ
มาเอาเพื่อนหน่อยดิ
ศพออกหน่อยเอาศพออกหน่อย
วายว่าขับเตงเอ้ยไอ้เหี้ยรถพัง
ป้าลงอีกลงอีกใครไม่
น้องรถพี่พังครับนึง
ใช่ปืนลงให้หมดเลยใครไม่ใช่ปืนลงให้หมดเลย
ปืนหลักอะลง
ไอ้รถน้ำเงินถอยมาดิ
เยี่ยมเพียเยี่ยมเพียวางได้วางได้วาง
หน่อย อี พี อ่ะวางเยอะๆหน่อยวางเป็นวงอ่ะ
พี่แคร์ขึ้นอ๋อบัม
วายเตงโอ้ยไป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 
ไว้เนี่ยมาอยู่ไหนกันน่ะ
เดิมที่เดิม
เอาพี่ไปกระหลาดสักทีก็ได้เดี๋ยวพี่บอกรถใหม่
มันเหม่ออะไรของมันวะ
ดีมเห็นแค่นั้นแหละเป็นไงโคตรคมอ่ะ
ค่ะเพื่อนตายเยอะนะเพื่อนตายเพื่อนตายแปดเพื่อนตายแปด
เหี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย แต่ลงมีซ่อมรถแบบ
เฮ้ยตรงไหนวะ เออเบิกรถเออเบิกรถ โอ้
ทำไมรู้สึกลงน้อยจังอะตกแมปแป๊บนึงนะ
เฮ้ยทั้งมันจะหมดไอสัตว์
หนองฟานนะมัน
เออในสตอรี่เดี๋ยวอันนี้ไหนนะเนี่ย
เวลาพี่แกมีเวลาอยู่
มาหนองฟานเดี๋ยวหาศพเพื่อนให้เล่นไปเลยตรงกลางอ่ะ ขอคนขอไฟคนนึงได้ปะคนขอไฟแคสขอคนนึง
ลงมาข้างล่างหน่อยดิ
มันกัด
ตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
มัน
ไปไว้ไกลหน่อยได้ปะมันชุบได้ง่ายมาก
มันกักศพไกลมากฟังนะหน้าร้านเสื้อผ้ามันทำศพหน้าร้านเสื้อผ้า
เอาศพมันไปไกลๆหน่อยดี
ฟานมันเลย
หลังบ้านเราทำศพหน่อย ข้างล่างนะมีอีนึงลงไปข้างล่าง
เฮียนี่ไว้ไหน
ทำไมเงียบกันอ่ะมีบ้านหรือยังทำบ้านยัง
มันกักศพข้างล่าง
ไฟช่วยเหรอ
เพื่อนหน่อยดิ
ศพข้างล่างไปดิ
เฮ้ยมายิงให้หนูหน่อยดิ
อุ้มพนนอุ้ม
เนี่ยแล้วเข้าไฟไปเข้าไฟ
ตายสอง
ดิช่วยหน่อย ให้หน่อยโดนซ้ำ
ฮะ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 แคสแคสพ่อมึงไอ้เหี้ย เหี้ยเอ้ย โอ้โหกู เออดีว่ะแคสมา
เฮ้ยกูไม่ได้ มึงไปเอาศพมันมามึงไปเอาศพมาข้างรถฟังกูไปเอาศพมาตัวเอง ไปเอาศพมาข้างรถตัวเองเดี๋ยวกูมีเบรกเอา
แคสเยอะได้แหละแม่งเอ้ยนอนว่ะ
อยู่อยู่ในหลืบอ่ะ
เออเท่าไหร่สิบสองพอดี เลิศไหม
จับดิที่เหลือซ่อม
กูกูได้ตั้งนานไม่สิบสอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชล เล่นไปเถอะ โดนได้ไง งงเหมือนกัน จังหวะนรกมาก <laughs> มาฮะทุกคนเปาทำอะไรดี